สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ เราจะมาพาชมภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ ที่นี่คือ สกลนคร ชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ฝั่งนู้นเป็นนาดำนะคะ ทุกคนจ๋า เป็นนาดำค่ะ ฝั่งโน้นเป็นนาดำ ฝั่งเราก็จะเป็น นาหวานนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้นะคะก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยที่นานะคะ น้ำก็จะเยอะสักหน่อยเพราะว่า ฝนตกนะคะ ทุกคนจ๋า ฝนตกไปเมื่อคืนนี้คือตกทั้งคืนเลยนะคะ เช้าเช้ามาถึงบ้านก็ยังตกอยู่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงนะคะ เรา มาตัดข้าวกันค่ะ เหตุผลนะคะ ที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ แล้วก็มาตัดต้นข้าวกันก็คือ เราจะคุมหญ้านะคะ ทุกคนจ๋าเราจะเห็นว่ามีต้นวัชพืชนะคะ อยู่ในนานะคะ เราก็จะตัดนะคะ แล้วก็ให้ใบข้าวนะคะ เป็นปุ๋ยได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะคุม คุมหญ้าคุม ให้เขาน้อยลงนะคะ แล้วต้นข้าวนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ก็ ต้นหญ้านะคะ เขาก็จะ ด้วยใบข้าวด้วย ด้วยน้ำที่สูงขึ้นด้วย เขาก็จะ เหมือน เหมือนเน่านะคะ เป็น เป็นปุ๋ยอีกทางหนึ่งนะคะ ให้ให้ต้นข้าวนะคะ ส่วนต้นข้าวนั้นนะคะ สมมติว่าเราตัดวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะยิ่งฝนตกนะคะ แล้วน้ำเยอะเขาก็จะยิ่ง ดีดตัวขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋า ฝั่งนู้นนะคะ ก็คือ หว่านปุ๋ยอยู่นะคะ ทุกคนจ๋าไกลๆนู่นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัดต้นข้าวนะคะ คุมหญ้านะคะ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาจ้า วันนี้เอาบรรยากาศท้องหลาค่ะ ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนจ๋าที่เข้าไปทำงานในเมืองนะคะ ตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วนะคะ ก็ มีโอกาสนะคะมาได้ทำนา ปีละครั้งนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้มานะคะ เป็นแฟนมานะคะ ก็เราก็จะมีผู้ช่วยของเรานะคะ ก็คือ พี่ชายนะคะ มาช่วยขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เอาภาพบรรยากาศธรรมชาติมาให้ชมค่ะ